ของใคร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณป้านียัง
ดูซื้อสไลเดอร์มาให้อีหมูอ้วน
เออของกอย่า
ดูดิ
จ้ะ
500 กว่าบาท 600อ่ะพอซื้ออยู่นะ
ของ กอย่านี่
ลืมถ่ายตอนประกอบ นี่น่ารักอยู่นะ ดูนี่ติดสติกเกอร์ หนูขึ้นดิลูก หนูขึ้นดิ ขอย่าขึ้นดิ
ขึ้นเลยอ่ะนั่งนี่อ่ะ
มีลูกบอลโยนด้วย
อ่ะ
สรุปคือนางไม่นอนค่ะ
เออขึ้นเออแล้วก็ไล่ลงไปอ่ะนั่งลงนั่งลงเออเออ
เอ้ ย โอ้ ย สรุปคือนางไม่ยอมนอน มีลูกบอลโยนด้วย ดูดิ
นี่ลูกบอลลูกบอล
เอาลูกบอลมาโยนดิ
โยนใส่นี่โยนใส่นี่เอาเทแม่
โยนใส่เอา มาโยนใส่นี่ลูก มันมีที่โยนอยู่เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่โยนใส่นี่ เอาลูกบอลมาโยนเนี่ยเอาลูกบอลมาโยนเนี่ย สวยอยู่นะ โยนลูกโยน โยนเลย โอ้ยตัวนี้มันไม่ใช่มันจะไอ้บ่แม่นสำหรับเด็กน้อยอันนี้บ่นี่ตัวนี้มันเฒ่าแล้วไหม
เออ
โยนลูกบอลใส่ห่วงก็ยังขึ้นสูงล่ะ โอ้ <laughs> เข้ามาดูได้เด้อ อุ้ยนั่งมักคักบังแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อจ้าพี่น้อง โบ้กุ้งออนทัวร์จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว ว้าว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 บ๊ายบายไปก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย จ้าด้วย จ้า